สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งตัว Damo waiter นะครับ แล้วก็วิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้มันปริ้นบิลเพิ่มอาหารเวลาที่เราเช็คบิลลูกค้านะครับ มาที่ขั้นตอนแรกครับ การติดตั้ง Damo waiter นะครับ ให้กดเข้ามาที่ Chrome นะครับ ถ้า Chrome ไม่ได้อยู่หน้านี้ก็ให้ทุกคนปัดขึ้นมานะครับ Chrome จะอยู่หน้านี้ ต่อมาครับให้กดค้นหาครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า vidamo.com นะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ หน้าเว็บของ Vidamo ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะยังไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ค้นหาคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปตัวนี้นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ซูมเข้าไปข้างล่างนี้จะเห็นตัว Damo waiter ตรงนี้นะครับ ตัวนี้กดเข้าไปครับ ต่อมาครับให้กดเข้ามาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นไฟล์ waiter.apk อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้กดติดตั้งได้เลยครับ กดติดตั้งครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเสร็จครับ แล้วก็ออกมานะครับ ตัว Damo waiter เนี่ยมันจะไม่ได้ออกมาอยู่หน้าข้างนอกนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นครับ Damo waiter คือแอปตัวนี้นะครับ แอปสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่อันนี้ กดค้างไว้ที่ Damo waiter ครับ แล้วก็ลากออกมาไว้ข้างนอกครับผม เพื่อที่จะได้กดเข้าง่ายๆนะครับ แล้วก็กดเข้าแอปครับ ตรงนี้ให้เลือกภาษาด้านบนนะครับ หรือว่าเราจะไปตั้งค่าภาษาในตัวแอปก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย ตรงนี้ก็จะเลือกให้ดูแล้วว่าเป็นภาษาแบบไทยนะครับ แล้วก็ confirm ตรงนี้ให้ใส่รหัสของแต่ละสาขานะครับ user password ของแต่ละสาขา เมื่อใส่เสร็จแล้วให้กดคำว่าฉันได้อ่านและยอมรับตรงนี้นะครับ กดติ๊กถูกแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ แล้วก็เลือกสาขาของตัวเองนะครับ ตรงนี้ถ้ามีอัปเดตก็ให้เรากดอัปเดตด้วยนะครับ ยืนยันการอัปเดตตรงนี้ ให้กดมาตรงคำว่าการตั้งค่าครับ ถ้ามีขึ้นให้แบบนี้ แล้วก็กดอนุญาตครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเสร็จนะครับ แล้วก็เข้าแอปใหม่นะครับ ถ้าเราอัปเดตทุกครั้งให้เราเข้าแอปใหม่ เข้าแอปมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดเข้ามาที่คำว่าบัญชีนะครับ วิธีการตั้งค่าเครื่องปริ้นนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งค่าภาษานะครับ เลือกตามใจเลยนะครับ ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าไทยเลือกได้ครับ เราใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ ก็ให้กดเข้ามาที่คำว่าการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเอาติ๊กถูก 2 อันข้างบนออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันปริ้นเวลาที่เราเช็คบิลลูกค้านะครับ